ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าเรื่องของเด็กเหมือนกันนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ แล้วก็มีการส่งต่อแชร์ข้อมูลกันมาก
อา
จู่ๆเนี่ยนะคะ เด็กหญิงวัยเก้าขวบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็ออกมาระบุนะคะว่ามีมดเนี่ยออกมาจากหูนับร้อยตัวนานเกือบหนึ่งสัปดาห์นะคะ อย่างไม่ทราบสาเหตุด้วยมดเนี่ยมาจากไหนออกมาได้อย่างไร ล่าสุดค่ะนายแพทย์พิทยาไพบูลย์สิริหัวหน้าสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนนี้ส่งเข้ารับการรักษาและตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยแพทย์ก็ใช้กล้องความละเอียดสูงส่องตรวจหูข้างขวา เพราะว่ามดเนี่ยออกมาข้างนี้นะคะด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าไม่พบมดในรูหูค่ะ แต่ผนังของรูหูนั้นมีร่องรอยการแคะจนทำให้อักเสบ ในขณะเดียวกันผนังกั้นหูชั้นกลางก็ปกติไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดหรือทะลุแต่อย่างใดค่ะ
แพทย์หญิงดวงพรอัศวราชันรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาบอกว่าต้องให้เด็กหญิงวัยเก้าขวบอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับเพื่อเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดส่วนผลการตรวจเบื้องต้นยืนยันว่าไม่มีมดออกจากรูหูเพราะเยื่อแก้วหูยังปกติดีแต่มีความเป็นไปได้ครับที่มดอาจจะเข้าไปในหูในขณะที่นอนหลับนะครับ
ค่ะ
ก็ฟังเสียงการอธิบายเรื่องนี้จากแพทย์กันครับ
มาได้รับการตรวจจากคุณหมอณัฐพลวรรณวานะคะ ก็เอ่อจากการตรวจเนี่ยจากการส่องส่องกล้องดูหูข้างข้างซ้ายนะคะ ก็ปกติดีค่ะแต่ว่าข้างขวาเนี่ยจะมีรอยแดงๆเหมือนรอยแบบว่ารอยชอกช้ำจากการแคะหรือว่าการการเอ่อมีการอักเสบแล้วก็มีเนื้อเยื่อของการอักเสบแล้วมีรอยแดงๆ
อืม อืม
แล้วคุณหมอณัฐพลบอกว่าเจอมีเศษของมดเนี่ยประมาณตัวหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
และเยื่อบุแก้วหูเนี่ยที่เป็นเยื่อบุชั้นกลางระหว่างชั้นนอกกับชั้นกลางเนี่ยก็ปิดสนิทดีไม่มีร่องรอยการทะลุผ่านเข้าไปในตัวเด็ก
อืมเป็นไปไม่ได้ที่จะมีมดออกมาจากข้างใน
ถ้าจากสภาพนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะมีมดออกจากตัวเด็กออกมาจากข้างนอกแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีมดจากข้างนอกเข้าไปข้างในหรือเปล่าแต่ว่าการ
อืม อืม
เอ่อร่องรอยของการเยื่อบุแก้วหูเนี่ยยังปกติอยู่ไม่มีการทะลุอะไร
อืม แสดงว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีโพรงหรือว่ามีมดรวมกันอยู่ข้างใน
ค่ะตอนนี้คิดว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะก็ได้ให้คุณตากับตัวเด็กเนี่ยดูแล้วทางคุณตากับเด็กก็ก็เห็นตามนั้นนะคะ
อืม อืม อืมคุณสังเกตไหมครับว่าจะมีเฉพาะตอนที่อยู่บ้าน
ก็ตรงตัวนี้เราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าในสภาพบ้านมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้เราก็เอาส่งตัวอย่างมดนะคะไปที่สำนักแมลงแล้วทางสำนักแมลงของของของสำนักงานควบคุมโรคติดต่อเนี่ยก็จะ
อืม
ลงมาดูพื้นที่วันนี้ที่บ้านเด็กนะคะว่า
อืม
มีแหล่งรังโรคอยู่ตรงไหนหรือเปล่าแหล่งมดอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
อืม อืม น้องทางด้านงานสคล
ก็เป็นคำยืนยันจากคุณหมอนะคะเจ้าของไข้ที่เข้ามาตรวจสอบเรื่องของรูหูของน้องนะคะตอบคำถามสังคมว่าจู่ๆเนี่ยมดเนี่ยมาได้ยังไงนะคะเป็นร้อยตัวแล้วก็อยู่กันเกือบสัปดาห์และอย่างที่คุณหมอบอกค่ะได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่บ้านของน้องว่ามดเนี่ยมาจากไหนอย่างไรสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งกรุงเทพมหานครก็ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภออุทัยค่ะที่นี่เป็นบ้านพักของน้อง
ครับ
วัยเก้าขวบนะคะเพื่อที่จะหาตัวอย่างมดไปตรวจสอบจากการตรวจค้นอย่างละเอียดค่ะพบมดลักษณะคล้ายกับที่ออกมาจากหูของน้องประมาณสิบตัวเป็นมดโปร่งหรือว่ามดน้ำตาลจึงได้เก็บใส่ขวดไว้เพื่อนำไปตรวจสอบนะคะแต่จากการตรวจสอบบนที่นอนเนี่ยก็ไม่ได้พบว่ามีรังมดแต่อย่างใดค่ะ
ครับ ส่วนครอบครัวของน้องคนนี้เคยบอกว่าพาน้องไปรักษาในโรงพยาบาลหลายแห่งแต่ว่าก็ไม่หายนะครับเชื่อว่าอาการของน้องอาจจะเกิดขึ้นจากอาถรรพ์ที่เกิดไปทำลายจอมปลวกข้างบ้าน ครอบครัวจึงพึ่งการรักษาด้วยวิธีไสยศาสตร์ด้วยการเชิญร่างทรงมาทำพิธีพร้อมขอขมาจอมปลวกด้วย ขณะที่ชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ก็ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
บางคนบอกว่าเห็นมดไต่ตามตัวของเด็กแต่ไม่เห็นตอนที่มดออกมาจากรูหู ดังนั้นต้องรอผลการตรวจสอบให้เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์จะดีที่สุด ก่อนหน้านี้ญาติได้มีการถ่ายภาพเอาไว้เป็นวิดีโอนะครับ ตอนที่มดเนี่ยออกมาจากรูหู
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะของภาพดังกล่าวนั้นเป็นมดที่อยู่บริเวณริมรูหู
อืม
แล้วก็ตัวของเอ่อคุณตาก็เป็นคนที่หยิบออกมา
ค่ะ
แต่ไม่ได้เห็นชัดเจนนะครับว่าไต่ออกมาจากในรูหูนะ
ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการทางการแพทย์เนี่ยรักษาหูที่อักเสบของน้องให้หายก่อน
ค่ะ
ครับ
น่าจะเป็นวิธีทางที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ยังไม่ต้องหาคำตอบว่ามดเนี่ยมาจากไหนเอาเป็นว่าหูที่อักเสบอยู่ตอนนี้รักษาให้หายเพื่อสุขภาพของน้องเอง
ค่ะ ค่ะส่วนตอนนี้ใครที่จะเข้านอนอยู่นะคะก็
ครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะนอนเนี่ยก็สะบัดผ้าให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่มดอย่างเดียวบางทีอาจจะมีสัตว์ที่เป็นอันตรายหรือว่าสัตว์มีพิษต่างๆก็ได้เหมือน
ครับ
ค่ะ
กันนะคะ
แมงมุมไงที่เราเคยรายงานแล้วก็สุดท้ายก็
อ๋อ ค่ะ
นะครับ ต้องมีการสูญเสียทั้งอวัยวะแล้วก็ชีวิตต่อมา
ค่ะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าที่อันตรายยิ่งกว่าก็คือคนนี่แหละค่ะ
อืม